การใช้คำย้ำจิตหรือคำ affirmation เป็นการขัดเกลาจิตใจของคุณได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าคำย้ำจิตเป็นสิ่งที่คุณเขียนขึ้นมาและท่องได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ และคำที่คุณท่องนี้มันจะกลายเป็นคำสลักจิตสลักใจเข้าไปตอกย้ำเพื่อยืนยันต้องการชีวิตแบบที่คุณใช้คำในปัจจุบัน คือนะคะนำในเรื่องราวคำพูดดีๆนะคะขอบคุณกับทุกสิ่งและตั้งเป้าหมายให้กับตัวคุณได้เลยในทันที และเมื่อไหร่ที่คุณทำบ่อยๆทีๆเสมือนกินข้าวในทุกๆวันนะคะแล้วเราก็มันจะนะคะทำให้เกิดพลังงานใหม่ไปนะคะทดแทนพลังงานลบๆลายๆหรือสลายในเรื่องราวพลังงานเก่าออกไปให้หมดสิ้น ดังนั้นจงมีคำ affirmation ของตัวเอง